โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมากินมาม่าเอ้ยบอแมนวะมึงลงมานั่งดีๆดิ
เอานั่งข้างบนแล้วมันผิดอะไรล่ะ
มึงนั่งค้ำหัวผู้ใหญ่นะเว้ย
ใครผู้ใหญ่ฮะ
กู
ผมใหญ่กว่า
ลงมาไม่น่ารักแล้วไอ้ปอนไม่น่ารักแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วนิสัยไม่ดีแล้วเริ่มจะนิสัยแย่แล้ว
นะ นั่งนั่ง
ไอ้ม่อนมานี่มึงไปนั่งที่อะไรอยู่ตรงนั้นมานี่ไม่รู้เรื่องมึงก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเอามานี่ โอเคครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมพวกพี่เนี่ย
กินมาม่าเผ็ดนะครับทุกคน
มาม่าพ่องพ่องพ่องสิ
มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
ไอ้เฮียนี่ยังเล่นมาม่าอีกเบื่อแล้วมันเก่าแล้วกินพิซซ่าทุกคน
KFC นะครับทุกคน
แต่ว่าถ้ากินพิซซ่าเฉยๆเฉยๆเนี่ย
เสย
มันจะธรรมดาเกินปุยปุ้มปุ้ย
เสย
เราเนี่ยจะมากินแบบว่าอ้างหนูนิด
กินแบบ หนูนิดลดความอ้วน
ใช่ก็คือตอนนี้นะครับผมหนูนิดเนี่ยน้ำหนักขึ้นมากพุงออกอย่างนี้เลย
Okay.
<laughs> หนูนิดลดความอ้วน
แล้วหนูนิดเนี่ยกินข้าววันละหนึ่งคาบเพราะว่าลดความอ้วนแล้วตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้ว
ใช่เลย
Okay.
หนูนิดคือกินอะไรไม่ได้แล้วพวกพี่เนี่ยก็เลยจะมากินพิซซ่าอ้างหน้าหนูนิด
ของจองดีกันแล้ว
โอเคนี่นะครับผมเรามาดูหน้าตาพิซซ่ากัน อาจจะไม่หรูหราเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้อยู่นะ ได้ไหม มีซอสด้วยมีซอสด้วย
ซอส นี่แหละได้อันพิซซ่ามาผมชอบกินนี้ผมไม่ได้กินพิซซ่า
กินทำไม กินอะไร
กินซอส
โอ้โหไม่อันนี้เป็นไฟทุกคน
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายทุกคนกรอบมากปอนกินดู
กวาบกวาบกวาบ
มึงกินให้กรอบสิ ทำไมไม่มีเสียงกรอบออกมา
กรอบกรอบกรอบ
กวาบ
ไม่ผ่านเลยไม่ผ่านเลยม่อนกินให้มันกรอบดีกรอบๆนะ
ไม่ได้กินแดงไว้กรอบ
เขาทอดมามันกรอบดูทีเนี่ย กิน
กรอบกรอบ กรอบกรอบกรอบมากเฮ้ย
กรอบไหม
แบบกวาบกวาบเลย
ว่ามันกลิ่นวุ่น มันเละทุกคนตอนนี้ มันนึ่ง
มันแก้ว มันแก้วพ่อ
มึงด่าพ่อใคร
พูดคนเดียว ผมไม่ได้ด่าพ่องพี่สักหน่อย
เมื่อกี้อะไรอยู่ข้างหูกูวะฮะ มึงด่าใคร
ผมไม่ได้ด่าพ่องพี่เลย ผมแค่พูดคำว่าพ่องเอง
กูก็ไม่ได้ด่าพ่องมึงเหมือนกัน แล้วกูก็ไม่ด่าแม่งมึงด้วยโอเคไหม
โอเคเลยพ่อง
แม่งตาย แม่งตาย
ได้เลยกันเว้ย
นี่ครับโอเคครับทุกคนพี่ขอสูตรรสชาติอีกนิดนึง โอ้โห
ซอสหาย
หอมจริงๆหอมจริงๆ
ฮะ หอมจริงๆ
Okay.
ไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยไปหา
หนูนิด
ขอกำลังใจหน่อยสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูนิดมี
จุ๊บนิดจุ๊บไหนก็มีได้ไปโอเคคนเราไปล่อตีนหนูนิดกันปอนเปิด
ประตูเปิดประตู
เปิดประตูเปิดประตู
อิ่ม
หนูนิดแฮ่หนูนิดแก่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่
ตบมุก
มันนั่งมัน
นั่ง
พิซซ่าพิซซ่าด้วย
นี่
กินพิซซ่ากัน
เป็นไฟอ่ะ
มีซอสด้วย
มีแต่ซอสมะเขือเทศ
ชิมดูชิมดูปอนชิมดู ชิมดูชิมดู อร่อยไหม
อร่อยเดี๋ยวป้อนบ้าง กรอบกรอบ
กรอบมาก
รักกันซะแล้ว
พิซซ่าพิซซ่า มันลองมันลองเอามัน เป็นไง ลองดูเลย เฮ้ยชิมพิซซ่าดู มาชิมดู แบบมีปูอัดด้วย มีชีส กินก่อน ไม่ใช่มันไม่ได้จิ้มแบบนั้น
เอาเหรอ
แบบมีชีสด้วยมันๆหอมๆอร่อยมาก อร่อยจริง โคตรอร่อย หนูนิดกินไหม กินไหม
อร่อยนะ
อร่อยนะหนูนิดเนี่ย หนูนิด หนูนิด มานี่มานี่ อร่อยนะกินไหมเนี่ยนี่
ของพี่บอยไปกินที่อื่นไม่ได้เหรอ
อร่อยนะกินที่นี่แหละกินในห้องไม่ได้ แล้วกลิ่นมันติดห้อง
มันจะหอมหมดคืน
อร่อยมากจริงๆดูนิดลองไหมลองไหมเนี่ยกรอบๆเลย
กรอบ
ลองไหม เดี๋ยวพี่กินให้ดูเดี๋ยวพี่ชิมดูนิดดูเนี่ย
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
กรอบกรอบกรอบ
กรอบมากหนูนิด เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายพิซซ่าที่หนูนิดชอบเลยไส้ตัวเนี้ยปูอัดรสชีสหนูนิดที่หนูนิดชอบกินอ่ะ
เอ้ย
อ้าวเป็นอะไรไม่กินเหรอไม่หิวเหรอหนูนิดอร่อยจริงๆนะ
อร่อยมาก
ตามพี่ตาม
ตาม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 
ก็ตามเลยสิ
ตามไปสิ
ตามไปเลยสิคะ
ทุกคนแต่ว่าอร่อยจริงๆนะ
Okay.
อยู่ไหนละ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวป้าเพื่อนเดี๋ยวป้าเพื่อน
อร่อยมากอร่อยมากเน็ต
อะไรเนี่ย เป็นอะไรของพี่บอยเนี่ย
อย่าให้หนูได้กินข้าวไงเลยไม่กินข้าวหลายวันแล้ว
กินไหมกินไหมอร่อยนะ
เน็ตเน็ต
หยุดเลย พี่บอยไปกินที่อื่นได้ไหมนิดกำลังลดน้ำหนักอยู่
ลดทำไม
อ้าวก็ดูสินิดอ้วนจะตายอยู่แล้ว
ไม่ต้องลดหรอกกินเลยกินเลยอร่อยมาก
มันยังไม่ถึงเวลากินได้
หยุดเลย
อร่อยมาก
ไปเลย
อันนี้นะ
เน็ตลองดูลองดูอร่อยมากอาจจะอดใจได้ไหมอ่ะลองดู
เอาจ้อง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 
เอาอ่ะดมกลิ่นดูดมกลิ่นดู
ไม่
กินเป็นไง เน็ต
ไม่ พี่บอยนะเป็นอะไรเนี่ย
ดมกลิ่นดูก่อนมันหอมจริงๆนิด
ไปเลยไปที่อื่นเลย
ไปไหนอีกแล้ว
ไปแล้ว
ตาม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 
ทีละห่อเขาน้ำ
ห่อเขาน้ำก้นเนี่ยนะทุกคนเขาเอิ้นแบบนี้ละ
อะไรเนี่ย
บ้านของควันจับมันนี้ไปดิ
มันทำอะไร
เดี๋ยวกินให้ดู
ยะ
จับไว้นิดดู อันที่หนูนิดชอบนะที่จะป้อน
ไม่นิดลดน้ำหนัก
ไอ้ปลามันกินหน้าไปหมดแล้ว
ไม่ ไม่เอา
มานี่มานี่
มองมามองมา
ดมกลิ่นดูก่อนดมกลิ่นดูก่อนแค่กลิ่นนี่ปูอาดตรงนี้แหละหอมมาก ไม่ให้กินหรอก
เห็นไหม
อร่อย
พี่บอยก็ทำอย่างนี้ไง
ทำอะไร
ไปเลยไปเลย
ไปไหน
ที่อื่น
ไปไหนไปไหน
ไปไหน ไม่ไป
เอ้ยมาเบียดนี่ทำไม
อร่อยนะ
เอาสักคำไหม เอาไหมเอาไหม
คำเดียวไม่เป็นไร
ไม่อ้วนไม่อ้วนคำเดียวน่ะ
Okay.
เอาไปเอาไปเอาไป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 เลย
คำเดียวไม่เป็นไรหรอก
อ่ะลองนี่ดู
ไม่ลดน้ำหนักอยู่
เป็นไฟ พูดแล้วนะว่าจะไม่กินงั้นพี่บอยกินหมดจริง
ไม่กินด้วย
ๆไม่ จะลดหรือไม่ลดจะเล่นตัวทำไม
รถก็คือรถ
รถคือรถถ้าจะกินก็คือกิน กินหรือไม่กิน ไม่กินหรอก มันจะอ้วน เอาไหมไม่มันจะอ้วน
กินด้วย
ไม่
มันจะอ้วน
จะอ้วน ไม่ไม่ตอนแรกไม่ว่าจะลดน้ำหนัก
อ้าวก็พูดเล่นเฉยๆอ่ะกินด้วย
ไม่
กินด้วย
มันจะอ้วนจริงๆแล้วนะ
กินด้วย
ไม่
กินด้วย
ตกลงจะกินหรือไม่กิน
กิน
มันจะอ้วน
เออมันอ้วนนะมันกลายเวลาแล้ว
ไม่ปล่อยไปนอนไปนอนที่เดิมน่ะทำแบบเดิมดีแล้ว
กิน
ไปนอน
ไม่นี่จะกิน
ไปนอน
ไม่แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไงไปนอน
นี่เอามาเลย
ไปนอนพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไปนอน
ไม่ กิน
ไม่
แย่กันหมด
เอามา
กิน
ไม่ให้
กิน
ไม่ให้
นี่จะกิน
ห่วยเอางั้นจะป้อนอ่ะอาปาก โอ้ย
เอาอีกแล้ว
ดู
เอาอีกแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหมเดี๋ยวพึ่งอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยมากไหม พี่บอยป้อนน่ารักไหม
ไม่เลยเอามาทานหน้าทำไม
อร่อย
อันนี้จริงจัง
กินนะไม่ใช่ของเล่น
อันนี้จริงจัง ไม่ต้องจับ
พี่บอยใจร้าย
อร่อยอ่ะ กินซะกินซะเอาหน่อยกินเอาซื้อเอา อ้วนทุกเก้าละเนี่ยอ้วนเหมือนเดิมยังบอกว่าจะลดหุ่น
ไม่ลดแล้ว
อะไรติดจมูก อะไรติดจมูกตรงนี้
อะไรติดอ่ะ
ชิมเฟรนช์ฟรายดูกรอบไหม กรอบไหม
กรอบ กรอบแล้วมันอ้วนไหมมันอ้วนไหม
ไม่รู้
กินอันนี้น่ะอ้วน20 เท่าเลยนะเนี่ย
ทำไม
มัน
มันจัมโบ้
นายบอกว่าจะลดหุ่นปะทำไมทำไม่ได้
เพราะมันทำไม่ได้
ทำไม
ชอบกินพิซซ่า
ไม่กลัวอ้วนเหรอ แล้วพรุ่งนี้จะลดไหม ทำไม ถ้าอ้วนเหมือนหมูมาเนี่ยไม่น่ารักไม่สวยแล้วนะไม่มีคนรักเลย
ตามสบาย
ต่อไปพี่จะไม่ซื้อแม่หนูนิดกินแล้วนะ
ทำไม
หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่บอยจะไม่ซื้ออะไรแม่หนูนิดแล้วเพราะว่าพี่บอยกับหนูนิดอ้วนโอเคไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่จะอ้วนไง พอแล้วกินให้ละเก็บพอแล้ว
มีเก็บด้วย
เก็บพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอเก็บ
ไป
มันจะอ้วนให้กินแค่นี้บุญแค่ไหนแล้ว
เอามา
เอาไว้เก็บกินวันหน้าบ้างจะอ้วน
เอาไว้กินเดือนหน้าไว้กินเดือนหน้า
โอ้โหเดือนหน้าไม่บูดก่อนเหรอ
เดือนหน้า ปีหน้าก็ได้นะพี่
Okay.
เก็บไว้
อดกินกันพอดีเอามา
ปีหน้าก็ได้
ไม่ให้กินแล้ว
ทำไม
มันจะอ้วนดูดิแก้มเหมือนหมูป่าเลย
เอาหมูป่า
ดูพุงนี่เนี่ยดึงเลยดึงเลยเนี่ย
อย่าไม่เป็นไรล่ะ
อยากให้หนูนิดแบบผอมๆเหมือนเดิมเหมือนน่ารักเหมือนเดิม
ผอมทำไม
มันจะสวยไงอันนี้มันไม่สวยไงดูดิหน้าบึ้งเลย
เบิ่งอะไร
ทุกคนจำหนูนิดไม่ได้เลยนะเนี่ยเขาเห็นหนูนิดเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะมันอ้วนมาก
ไม่ใช่
คิดว่าตัวเองน่ารักไหมเนี่ย
น่ารัก
น่ารักเหมือนอะไรเคยส่องกระจกไหมเนี่ย
ไม่
แล้วรู้ได้ไงว่าตัวเองน่ารัก
เอาก็ มันอ้วนๆดีก็น่ารักสิ ก็มันน่ารักมันก็ต้องอ้วนอยู่แล้ว
ปอนนี่น่ารักไหมปอน
ฮะ
น่ารักไหม
ผมว่าม่อนน่ารักกว่าวะ
ม่อนหนูนี่น่ารักไหม
ผมว่าปอนน่ารักกว่า
เอ้ยสองคนนี้ในชมกันตลอดเลย
ไปนิดเราไม่ต้องอยู่กับพวกขี้ใหญ่แล้ว
ใช่
มันพูดแม่งไม่เกรงใจพี่เลยว่ะ
ไปละ
ไปแล้วนั่นก็ไปแล้วพี่ก็ต้องไปแล้วเพราะว่าพี่อยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ โอเคครับทุกคนก็นี่แหละอดไม่ได้หรอกนิดนะเพราะว่าปกติเขากินทุกคนดูนี่คนจะลดหุ่นนะทุกคนซื้อมาม่ามา2แพ็คมันกินคนเดียวเลยทุกคนดูซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานตรงนี้มันกินคนเดียวเลยนะแล้วมันบอกว่าวันนี้มันจะลดหุ่นแบบตั้งใจนะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบลองใจว่าหนูจะลดได้ไหมแล้วพี่ก็พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรมาหยุดความกินของหนูนิดได้การกินคือเรื่องใหญ่ของหนูนิดนะครับทุกคน งั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาอะไรกับหนูนิดเนี่ยเราต้องเอาขนมหรืออะไรมาล่อ มึงไม่ช่วยกูทำมากินเลยเนาะไม่พูดที่อะไรเลยเนาะ
กูกินอย่างเดียวเลยคลิปกินกู
นั่งกินอย่างเดียวเนาะคลิปกินดิเนาะ กูพูดจอดๆอยู่คนเดียวนี่ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับ